ไอจุกขอวิชาไม้หน่อยเพื่อน
เอ้ยน้องติดสารเนนะสหสินจะศีลานิยาจามา
โอ้โห
นี่แหละเพื่อน ครับ ลงปัง
เฮ้ยหมุนจ้า
เฮ้ย เล่นเหมือนกูเป๊ะไอ้แจ็คเล่นเหมือนกูจริงลงเรา ไอ้เป็ดเจ้า
ไม่เขาจะเอามีดต่อไปเขาจะเอามีดแล้วก็ไม้เพื่อนมึงเชื่อกูปะ
แต่มึงเป็นทนหน่อยต่อใช้มีด เขาไม่ไหวไอ้แจ็คไอ้เหี้ยเขาไม่เคยอยู่ข้างใน
มึงเชื่อกูปะล่ะ
ถ้าเขาไม่ได้เรียนกับสวัยใจร้ายอ่ะเขาไม่ไหวหรอก
ไม่ถ้าเขาเดินมาไม่ถ้าเขาเดินมาทักเราแล้วเขาไม่ทักว่าแบบเอ้ยแถวนี้มีเหล็กคมๆบ้างอันนี้ไม่ใช่ละไม่ได้มาจากข้างในละ
เออ เหี้ยมีโลหะแลกโลหิตอะไรเงี้ยอยากเจอแบบเนี้ยอยากเจอเตะเข้าปลายคางอะไรเงี้ย
เออ
ขอไม้ค่ะขอไม้ได้ไหม
อยากเจอเลยอยากเจอเหล็กโลหะตีเข้าปากแล้ว
ได้ครับ ได้ทุก
ต้อง
โลหิตไหล
อย่างอะครับ
ใส่เกราะปะต้องใส่
อย่างเงี้ย
ไม่ต้องใส่หรอกครับเปลืองครับคุณใส่ก็ตายอยู่ดี
เกราะปะ <laughs> บวกอะไรก่อนบวกอะไร
บวก5ครับเช็คได้
โอเค
ไอจุกขอวิชาไม้หน่อยเพื่อน
เอ้ยน้อง ถึงเวลาละ
เป่ามาเพื่อนเป่ามาเป่ามาเพื่อนเป่ามาเป่าหม่อมเป่าหม่อมเพื่อน
อันนี้เรื่องจริงไอ้แจ็คมึงไม้มันต้องกูอย่างเดียวเว้ยไม้คือมันต้องผู้ชายคนเนี้ยต้องกูอ่ะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูเองเพื่อน
อันนี้ไม้อะไรอ่ะพี่
งานเนี้ย
เป่ามา
จาก
กูจัดให้
เพื่อนเป่ามาเป่ามาเพื่อน
ไม้ ไม้จากผงอ่ะพี่
เป่ามาเพื่อนเป่ามา
เฮ้ยมันจะพงอะไรมึงไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่เจตมุนนะมึงเพื่อนเดี๋ยวกูหาท่าเนี่ยหาท่าไหว้ก่อน
อ๋อ
ท่าอะไรวะท่าไหว้อะ
เลเออเนี่ยถ้าเลสเปคอะไรอย่างเงี้ย
ฟังไว้นะเพื่อน ภาษาไม้นะ ติดสารเนนะสหสินจะศีลานิยาจามา อินเส พาลัง
โอ้โห
นี่แหละเพื่อน มาแน่ไม้บ้าสามโคก
ดอกเนี้ยดอกเนี้ยก็สเลดมาเชื่อกูว่าดอกเนี้ย
มึงรับนี้ไป มาดิเพื่อนรออะไรอ่ะเต็มจอเนี่ยเดี๋ยวกูเช็ดจออ่ะ
<laughs> ดอกเนี้ยมาแน่กูบอกเลย
จริงด้วยรอบเนี้ยไม้อ่ะไม่มีกูไม่เคยแพ้ไม้ใครนะเว้ยนอกจากคนใน training อ่ะแต่ในเมืองกูไม่เคยแพ้ใครอ่ะ
อันนี้ก็เห็นด้วยเพื่อน ไม่แต่ว่ามึงแบบ มึงดูดิมึงดูเขาทำอะไรมึงดูอะ
ทำอะไรครับ
นวดนวดนวด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นวด
โทร3 เดือนครับ
แป้งยังไม่หมดเหรอครับแป้งที่วันไหลอ่ะ
นวดแขนนวดแขน มามาเดี๋ยวพี่นวดข้างหลังให้
Jackeyy 9 ฮาร์ทครับ Jackeyy 9 ฮาร์ทครับ
รู้แต่เสลดจริงไหมแจ็คเสลดจริง
ครับพร้อมหรือยังคะ
ออกดอกกูเลย
พร้อมแล้วครับมามามา อยู่มาเพื่อน พร้อมแล้วบอก โปรโมเตอร์พร้อมแล้วบอกนะ
จุกเพลงหน่อยจุกเพลงหน่อยเพลงหน่อย
ได้เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกำลังเปิดกัน แล้วมาดิแจ็คแล้วมาดิเพลงเนี้ย มึงล็อกรถทำไมอ่ะเปิดรถดิ
มาเพื่อน มามามา
เหงื่อก่อนเช็ดเหงื่อเช็ดเห
มาแล้วดิ อย่างนี้แหละแจ็ค
มาแล้วดิมาแล้วด้วยปลุกวิญญาณร้ายไอ้เหี้ย
เวลาละ
ปลุกวิญญาณร้าย
โจไอ้เหี้ยเจ้าพ่อเวิร์กพอยต์อ่ะ ไม้บ้าเวิร์กพอยต์อ่ะ ครับ ลงปัง
เฮ้ยหมุนจ้า
เฮ้ย เล่นเหมือนกูเป๊ะไอ้แจ็คเล่นเหมือนกูจริงลงเรา ไอ้เป็ดเจ้า ตาเนี่ยสี แต่ combo เมื่อกี้ได้เหมือนกูจัดไอ้แจ็คสาระเลย
เมื่อกี้เขาอาจจะฟุกเนาะ
มึงได้ รับไม้โหดจากกูเต็มเต็ม
เอาใหม่
เพลงโคตรขลังเพื่อน เพลงขลังจริง
combo เดียว combo เดียวร้องไห้
คอมโบตีติด3ทีด้วย
combo เดียวร้องไห้น้องละงม เมื่อกี้เนื้อเพลงยังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยตายแล้วเหรอ
จริงเพื่อนไอ้เหี้ย
ตายแล้วเหรอ
เล่นไม่คุ้มค่าตัวเลยว่ะมึงบอกเขาดิ
เนี่ยกูเอาเวลานี้ไปเล่นกับรถถังจิตเมืองนนท์เนี่ย
ไม่เอาจริงป่ะเมื่อกี้กูกดคอมโบติดได้ไงวะ
ไม่ก็มึงได้รับวิชาไงกูบอกไปแล้วว่ากูให้วิชาไปแล้วไงมันก็โหดไม้ในเมืองอ่ะ
ไอ้นี่เขาไหว้ครูมา15 นาทีอ่ะลงมาเล่นวิเดียวอ่ะตาย เขินนั่นน่ะยืนเขินอยู่น่ะ
ไม่ไหวปะว่าไม่ไหวปะจ่ายเถอะจ่ายเถอะโอนเลยดีกว่าโอนเลยดีกว่าไม่ไหวหรอก โอนเลยว่ะเสียเวลาไปฟาร์มดีกว่าใช้เวลานี้ไปฟาร์มได้ประมาณ80,000 90,000 แล้วเนี่ย
เออไปเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงอุดอุดอ่ะไป
ไปเลี้ยง
ไปแล้วแบบ
ในคอกไป
เนี่ยแบบเนี้ยไปเลี้ยงอ่ะไปเลี้ยงอ่ะไปฟังเสียงอ่ะ
ไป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  ไปไป
ไอ้พี่เอาเสียงหมูอีกเอาเสียงหมู
เลี้ยงกับเพื่อนอ่ะไปเลี้ยงกับเพื่อนสองคนอ่ะไปเลี้ยงกันเลี้ยงอ่ะ
เอาเสียงหมูอีกพี่เอาเสียงหมูอีก
เออ
ไอ้เหี้ยนี่เขาติดใจเสียงหมูเฉยเลยอ่ะ
ให้น้ำมาเดให้น้ำมาเดให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือ
เย็ดนี่กูอ่ะเวลากูก่อนกูจะขึ้นชกทุกสถานนี่อ่ะเพื่อนไอ้ทุกทุกแล้วทุกสนามอ่ะกูต้องไหว้พื้นที่เขาก่อนใช่ป่ะเพื่อน
ใช่เพื่อน ถ้าไม่ไหว
ต่อไปเขากูว่าต่อไปเขาน่าจะขอมีดอ่ะแต่ว่าก็แพ้กูอยู่ดีอ่ะเอาจริงอ่ะ
ก็
เลือดกูไม่เยอะสักแอะ
แล้วเพลงกูไปไหนเนี่ย